Such an ominous atmosphere.
มาว่ากันถึง Souls Game สำหรับปี สองพันยี่สิบหก กันบ้างนะครับ ผมไปค้นมาให้ เจ็ด เกมตามนี้ เริ่มมาที่ Nioh สาม จากทีม Ninja Nioh ถือว่าเป็นเกมหลักประจำค่ายนี้ไปแล้วก็ว่าได้ และจาก demo ภาค สาม ก็ดูเหมือนว่าตัวเกมยกระดับให้แตกต่างจากภาคก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ที่ใหญ่ขึ้นเป็นกึ่งๆ Open World ระบบต่อสู้ที่ขยายกรอบการเล่นให้กว้างกว่าเดิม โดยผู้เล่นสามารถสลับได้ทั้งโหมดซามูไรและก็นินจา ซึ่งจะมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปครับ ส่วนเรื่องราวจะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ข้อมูลจาก Official Website เล่าว่า ปราสาทเอโดะยืนหยัดอยู่บนเส้นขอบของการแต่งตั้งโทคุงาวะทาเคจิโยะผู้เป็นตัวเอกให้ดำรงตำแหน่งโชกุนคนต่อไปในเร็ววัน ในขณะที่โทคุงาวะคุนิมัตสึน้องชายของทาเคจิโยะถูกกลืนกินด้วยความเกลียดชังต่อการสืบทอดตำแหน่งของพี่ชาย เขาจึงตกสู่ความมืดมิด ด้วยพลังจากอำนาจชั่วร้ายเขาจึงนำทัพโยไคเข้าโจมตีทาเคจิโยะอย่างดุเดือด ยุคแห่งความสงบสุขพลันแปรเปลี่ยนเป็นนรก และในสถานการณ์อันเลวร้าย ทาเคจิโยะได้ข้ามมิติเวลาผ่านพลังลึกลับของคุซานากิ Nioh สาม นำเสนอการเล่นในมุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ ผู้เล่นจะควบคุมโทคุงาวะทาเคจิโยะหลานชายของโทคุงาวะอิเอยสึซึ่งต้องต่อสู้กับโยไคและก็สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในระหว่างการขึ้นเป็นโชกุน ระดับความยากจากประสบการณ์ของผมในตัว demo ก็ถือว่ายังยากในแบบฉบับของ Nioh ครับ เอาจริงผมว่ายากขึ้นด้วยนะ แต่ก็ดีตรงที่เกมเปิดโอกาสให้เราฟาร์มได้ Nioh สาม จะมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ หก กุมภาพันธ์ โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า และก็ พี ซี
And superiority are what make a shogun, and I have both! Strength alone is not enough to end this war!
You think you're the
Mortal Shell สอง เป็นเกม Action อาร์ พี จี ภาคต่อแบบ Stand Alone จากเกม Mortal Shell ที่ได้รับการพัฒนาโดย Cold Symmetry และเผยแพร่โดย Koei Tecmo ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็น Harbinger นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกทำนายว่าจะเรียกคืนโอวา ที่ถูกขโมยไปจาก Undermeter ศัตรูผู้เป็นวายร้ายหลักของเกม ผู้เล่นจะต้องเดินทางผ่านวิหารโบราณที่ทรุดโทรม ป่าไม้ต้องห้าม และก็สุสานน้ำแข็งไปจนถึงปราสาทที่ถูกแกะสลักจากกระดูก Mortal Shell สอง มีองค์ประกอบการเล่นที่ขยายและยกระดับระบบการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ซึ่งผู้เล่นจะได้สัมผัสการต่อสู้ที่เข้มข้น พร้อมกับตัวเลือกในการอัปเกรดอาวุธและก็มีการสำรวจที่อิสระมากขึ้น เกมภาค สอง จะนำเสนอโลกเปิดที่เชื่อมต่อกัน โดยมีการออกแบบเพื่อให้ผู้เล่นสามารถสำรวจภูมิประเทศที่แปลกประหลาดและโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ ในเกมจะมี shell ของรูปแบบนักรบที่กระจายอยู่ในโลกที่แตกสลาย ซึ่งเมื่อค้นพบแต่ละ shell นะครับ เราจะสามารถปลุกพลังและก็ครอบครองเพื่อปลดล็อกพลังและก็ความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของนักรบคนนั้นที่เราเจอได้ และทำให้ผู้เล่นสามารถพัฒนาสไตล์การต่อสู้ของตนเอง โดยการใช้ความสามารถที่หลากหลายของแต่ละ shell Mortal Shell สอง ประกอบไปด้วย dungeon กว่า หกสิบ แบบนะครับ โดยเกมนี้จะลงให้กับ PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี แต่ทว่ายังไม่มีกำหนดวันที่แน่ชัดณตอนนี้ บอกไว้กว้างๆว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ
Another world snuffed from existence.
Code Vein สอง จะมี setting เรื่องราวที่ว่าด้วยโลกอนาคต ที่มนุษย์และก็ Revenant อยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด เกมนี้เกิดขึ้นจากการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของลูน่าราพซี่ซึ่งทำให้ Revenant กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่มีสติจนพวกเขาถูกเรียกว่า Horrors ผู้เล่นจะรับบทเป็นนักล่า Revenant ที่ต้องเดินทางไปยังอดีต พร้อมกับลูเด็กสาวที่มีพลังในการควบคุมเวลา เพื่อหยุดยั้งการล่มสลายของโลกครับ การผจญภัยจึงเป็นการเดินทางที่เชื่อมโยงระหว่างอดีตและก็ปัจจุบัน ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องค้นหาเบาะแสเพื่อป้องกันไม่ให้โลกถูกทำลาย ฉะนั้นการย้อนอดีตของเหล่าตัวเอกจึงเป็นการเข้าไปเปลี่ยนชะตากรรมของตัวละครในอดีต เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนั้นส่งผลกระทบมายังช่วงเวลาปัจจุบัน Code Vein สอง จะเป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี Soul-like ที่ผู้เล่นจะต้องอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรู แล้วก็ใช้ทักษะต่างๆ เพื่อความอยู่รอด จุดเด่นของระบบต่อสู้จะเป็น mechanic ที่ผู้เล่นสามารถดูดและก็สะสมเลือดจากศัตรูเพื่อใช้ปลดปล่อยทักษะต่างๆ นอกจากนั้นเราจะสามารถปรับแต่งอาวุธและก็ทักษะที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การต่อสู้ของตนเอง ในแง่ของการสำรวจโลกเราจะได้ออกเดินทางไปกับพันธมิตรที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่หรือว่าเพิ่มพูนความสามารถของผู้เล่นได้ โดยแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวและก็การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง Code Vein สอง มีกำหนดการมาจำหน่ายในวันที่ สามสิบ มกราคมที่กำลังจะถึงนะครับ โดยจะลงให้กับ พี ซี Xbox Series และก็ PlayStation ห้า
I would rather it be me. Worry not, cursed one. <laughs> Soon enough, your comrades will enlighten you. Get away from him!
จุดที่น่าสนใจอย่างแรกของ Saros ก็คือมันเป็นผลงานการสร้างของ Housemarque Studio นะครับ ซึ่งค่ายนี้เคยสร้างเกมอย่าง Returnal ขึ้นมานั่นเอง Saros จะมีฉากหลังที่ตั้งอยู่บนดาวเคราะห์คาโคซา โดยผู้เล่นจะรับบทเป็นอาจุนเดฟราช ซึ่งเป็นนักสืบ Revenant ที่สืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับอาณานิคมที่หายไปนอกโลก การเล่นจะอยู่ในมุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ และเกมนี้จะมีระบบการใช้ทรัพยากรและความก้าวหน้าที่ยั่งยืน ซึ่งก็จะเป็นการอนุญาตให้ผู้เล่นสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ของ Dev Raj ได้อย่างถาวร พร้อมด้วยอาวุธใหม่และการปรับปรุงชุดเกราะในการเล่นครั้งถัดไปหลังจากที่ตัวละครตาย ในความเข้าใจของผมก็คือเกมจะไม่ได้มีบริบทเป็น roguelite เหมือนกับ Returnal นะครับ เพราะของที่ได้มาและการพัฒนาตัวละครจะคงอยู่กับตัวละครของเรา แม้ว่าจะตายในการเล่นรอบนั้น เข้าใจว่าความยากก็น่าจะเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ทุกรอบ มันก็เลยมีความท้าทายในแบบฉบับของ Souls Game ข้อมูลบอกเพิ่มเติมว่าตัวเอกจะมี Solitary Shield ซึ่งเป็นเครื่องมือป้องกันที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถบล็อกการโจมตี แล้วก็ดูดซับพลังงานจากการโจมตีแบบ projectile ที่เข้ามา ซึ่งพลังงานที่ดูดซับนี้สามารถเปลี่ยนแขนขวาของ Dev Raj เป็น Carcosan Power Weapons แล้วก็ปล่อยใส่เป้าหมายที่เป็นศัตรู ผู้เล่นจะสามารถค้นพบ Solitary Hologram ระหว่างการสำรวจนะครับ ซึ่งการเก็บโฮโลแกรมเหล่านี้ก็จะช่วยเปิดเผยประวัติศาสตร์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์คาโคซา และทำให้การสำรวจเจอไอเทมเหล่านี้จะเป็นจุดที่คลายปมเรื่องราว ซึ่งก็แปลว่าบริบทของการเล่าเรื่องก็จะคล้ายคลึงกับ Souls Game เช่นกันสำหรับ Saros ก็จะมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า เท่านั้นนะ Lords of the Fallen สอง ประกาศครั้งแรกใน Gamescom ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และทางผู้พัฒนาก็ยืนยันว่าเกมภาคนี้จะมีความ dark และก็เต็มไปด้วยเลือดมากกว่าภาคแรก Gameplay Trailer แสดงให้เห็นถึงฉากแอคชั่นที่เข้มข้น Lord of the Fallen ซึ่งเป็นการ reboot เกม Soul-Like ของ ซี ไอ Game ที่เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มีการเปิดตัวที่ไม่เป็นที่น่าพอใจมากนัก หลังจากที่เกมได้รับการตอบรับในเชิงลบในระยะแรกนะครับ ทีมพัฒนาจึงตัดสินใจทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาหลายอย่างภายในอัปเดต สองจุดศูนย์ ซึ่งช่วยให้พวกเขาฟื้นฟูชื่อเสียงในชุมชน Souls และก็สร้างความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ ซึ่งณตอนนี้ทีมพัฒนาก็กำลังเข้าสู่สเต็ปถัดไปนะครับ โดยวางแผนที่จะเปิดตัวภาคต่อของเกม เกมภาคใหม่จะมีรายละเอียดกว้างๆที่ระบุว่า ระบบการเล่นจะยังมีองค์ประกอบของการเล่นใน สอง โลกที่เชื่อมต่อกันเหมือนกับภาคแรก การต่อสู้กับบอสสุดยิ่งใหญ่ ความรุนแรง เลือด และการต่อสู้ที่เข้มข้น มีหลายคลาสและก็อาวุธให้เลือกใช้นะครับ แล้วก็ระบบ Umbral Lamp จะกลับมาแน่นอน Lords of the Fallen สอง จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก ครับ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันที่ชัดเจน
But should you fall, the world falls with you.
I give you.
สำหรับเกมจาก From Software ที่ชัดที่สุดและจะเป็นเกมต่อไปของค่ายก็คือ The Duskbloods Action อาร์ พี จี ที่กำลังทำให้กับเครื่อง Nintendo Switch สอง เรื่องราวจะบอกเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มนุษยชาติกำลังเข้าถึงจุดสิ้นสุด การกำเนิดขึ้นของ First Blood กับเหตุการณ์ที่เกมเรียกว่า Twilight of Humanity ทำให้สถานที่ต่างๆ ข้ามเวลาและอวกาศมาบรรจบกัน ที่นั่น Bloodsworn จะต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่ผ่านเลือดมาแล้วจนเกินขีดจำกัดของมนุษย์ ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นเป็น Bloodsworn ที่เป็นตัวละครคล้ายกับแวมไพร์ที่มีให้เลือกเล่นกว่า สิบ แบบ ตัวละครแต่ละคนจะมีอาวุธเฉพาะตัวรวมถึงปืนด้วยนะ เพื่อเข้าแข่งขันในแผนที่หลากหลายรูปแบบ ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละครของตนเองได้ในพื้นที่ส่วนกลาง โดยจะมี Lore Fragment หรือว่าชิ้นส่วนเนื้อเรื่องซ่อนอยู่ในไอเทมปรับแต่งตัวละครครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ Blood History and Fate ประวัติและชะตากรรมแห่งสายเลือดของพวกเขา ซึ่งจะเผยรายละเอียดเกี่ยวกับโลกของเกมด้วย การปรับแต่ง Blood and History and Fate จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนค่าสถานะ เช่นความสามารถรูปลักษณ์ ลักษณะเฉพาะ รวมถึงบทบาทในเกมนะครับ โดยบทบาทเหล่านี้จะกำหนดความรับผิดชอบ และก็เป้าหมายเฉพาะในระหว่างการแข่งขัน ตัวอย่างเช่นบทบาทของ Destined Rival กำหนดให้ผู้เล่นต้องตามหาและกำจัดคู่แข่งที่ถูกกำหนดไว้ ในขณะที่บทบาทของ Destined Companion กำหนดให้ผู้เล่นต้องตามหาพันธมิตรที่ถูกกำหนดไว้เพื่อรับรางวัลพิเศษสำหรับตัวช่วยในการต่อสู้ผู้เล่นสามารถอัญเชิญ Companion ที่เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าคู่หูมาช่วยได้ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบอีเวนท์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงการแข่งขันแบบ dynamic โดยการเพิ่มองค์ประกอบต่างๆนะครับ เช่นการเกิดของศัตรูแบบใหม่ และเป้าหมายเพิ่มเติมที่มอบรางวัลพิเศษให้ ผู้เล่นจะได้รับ Victory Point หรือว่าคะแนนชัยชนะ ซึ่งเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของการแข่งขันครับ ผ่านการต่อสู้โดยตรง หรือว่าการกระทำเชิงกลยุทธ์อื่นๆ การแข่งขันจะสิ้นสุดลงเมื่อเหลือผู้เล่นเพียงคนเดียว เมื่อจบการแข่งขันผู้เล่นจะได้รับรางวัลไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการปรับแต่งตัวละครได้ โดยณตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ The Dusk Blood ยังไม่มีกำหนดการวันวางจำหน่ายนะครับ ระบุคร่าวๆว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก
The moon tears will flow for one, and one alone.
Wish good. Today's your turn.
โลกของ The Relic First Guardian จะมีชื่อว่า Arsiltus ดินแดนที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต แต่ทว่ามันได้ถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่า ซึ่งเกิดจากการทำลายของ Great Relic จนทำให้ที่นี่กลายเป็นดินแดนแห่งความตาย ภารกิจของผู้เล่นก็คือการค้นหาชิ้นส่วนของ Great Relic ที่แตกเป็นเสี่ยงๆและปิดความว่างเปล่านั้น The Relic First Guardian จะเป็น Action อาร์ พี จี ที่มุ่งเน้นพัฒนาตัวละครผ่านทักษะที่หลากหลาย ตัวเลือกอาวุธ ห้า ประเภทซึ่งเป็นพื้นฐานของการต่อสู้ โดยแต่ละอาวุธจะมีทักษะเฉพาะตัวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสไตล์การเล่น ตัวเกมจะไม่มีระบบเลเวล แต่ว่าจะใช้ rune ไอเทม และก็ build ในสายต่างๆ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเรา ใน trailer ที่ปล่อยออกมาหลายตัวก็นำเสนอตัวเกมได้น่าสนใจนะครับ สะท้อนไปถึงความท้าทายภายในเกม ทว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการใดๆออกมา ก็รอติดตามอัปเดตกันอีกที
Where the light lingers. Under Tibal's blessing.
เอาล่ะทั้ง เจ็ด เกมที่ผมเลือกมา คุณผู้ชมคิดว่าจะไปโดนเกมไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Though the steps never returned.